เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอแม่ลาน้อย ได้จัดกิจกรรม โครงการกิจกรรมฐานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านการเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสุทธิพงษ์เสริมสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอแม่ลาน้อย กล่าวรายงานโครงการ และนายอำเภอแม่ลาน้อย กล่าวเปิดโครงการ พร้อมให้โอวาทแก่บุคลากรและนักศึกษา กศน.อำเภอแม่ลาน้อย ณ ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรแม่ลาน้อย อำเภอแม่ลาน้อย ในช่วงเช้าได้มีการมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษา ในการจัดกิจกรรมได้มีการแบ่งฐานการเรียนรู้ทั้งหมด เจ็ด ฐานดังนี้ ฐานที่หนึ่ง โครงสร้างหลักสูตร บรรยายโดย นางสาวกัญญวีเกิดมงคล ครูผู้ช่วย ฐานที่สอง รูปแบบการเรียนการสอน บรรยายโดย นางสาวรุ่งนภา คำทิก ครูกศน.ตำบลสันติคีรี ฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน บรรยายโดย นายณัฐกิจ จันเลิศลักษณวงศ์ ครูกศน.ตำบลขุนแม่ลาน้อย ฐานที่สี่ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต บรรยายโดย นางสาวมาลินี สุทธิวัชรพงศ์ ครูกศน.ตำบลท่าผาปุ้ม ฐานที่ห้า การวัดและประเมินผล บรรยายโดย นายกฤษกร พิทักษ์พนากูล ครูกศน.ตำบลห้วยห้อม ฐานที่หก การจบหลักสูตร บรรยายโดย นางสาวสกุณา เปลี่ยนใจ ผู้ประสานงานตำบล และฐานสุดท้ายฐานที่เจ็ด ทุนการศึกษา บรรยายโดย นายประสิทธิ์ ศรีบุญเรือ ครูนิเทศกลุ่มสันติคีรี ทั้งนี้ได้มีการจัดกิจกรรมละลายพฤติกรรมให้กับนักศึกษาใหม่ในภาคเรียนนี้ด้วย